เงินคำกำแก้วมันเป็นของมีค่า สิเงินหน่อยสิเงินหลายถ้าฮู้จักพอฮู้จักใช้ มันก็บ่มีเบิดเป็นพี่น้อง คนเฮานั่นน่ะ ถ้าฮักเงิน เงินมันก็ฮักเฮา ถ้าเฮาบ่ฮักเงิน เงินก็ไปจากเฮาไว สิเงินหน่อยเงินหลาย ถ้าใจเฮาเพียงพอนะ เฮาก็มีความสุข แต่ปีเนี้ยน้ำท่วมข้าวเบิดแล้ว พี่น้องเบิ่งเอา ลำบากขนาดใดปีนี้ ความยากความลำบาก ของชาวนาเบิ่งเอาโลด ได้ลอยน้ำเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย นี่คือความหวังของพี่น้องชาวนา ผลผลิตของเฮา ผลลัพธ์ที่ได้ปีนี้ เบิ่งเอาครับ ทะเลสาบทั้งนั้นเลย ที่เหลือก็คือต้องพายเรือเกี่ยวน้ำมุดน้ำเกี่ยวเอาเขา เอาเท่าที่เอาได้ ถ้าที่เหลือก็คือจมบาดาลไปเรียบร้อย สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือกำลังใจ พวกเฮาสู้ต่อไป ปีหน้าฟ้าใหม่ เฮายังมีโอกาสอยู่ สู้เด้อพี่น้อง <laughs> หยุดเฮ้ยเฮาฝากไว้ในเด้อราคาข้าวน่ะ ปีหน้าน่ะ ดูแลแน่ อย่าเสยหลาย เสยปันหมาตดไว้เพิ่นนี่